วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาเช็คราคา ของหลวงปู่รอดนะครับวัดบางน้ำวน ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมา ดูกันว่า ราคาปัจจุบันของวัตถุมงคลของหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน จะราคาประมาณไหนนะครับวันนี้ก็ เพื่อนๆสนใจเช่าบูชาก็ มีเบอร์โทร ของเจ้าหน้าที่ทางวัดด้วยนะครับ ติดตามไปด้วยกันนะครับ
ฝากวอน เอฟ ซี ช่วยกดไลค์และกดแชร์ ฝากไว้นำแน่คนผู้ให้ก็มีหัวใจ
ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปวัดบางน้ำวนนะครับ อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ วัดหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนก็ มาง่ายนะครับอยู่ถนนเส้นหลักเลยแล้วก็ เลี้ยวเข้ามาเลยครับวันนี้เราจะเดินทาง ด้วยรถส่วนตัวนะครับผมเคยมาแล้วรอบหนึ่งนะครับ แบบนั่งรถตู้มาก็สะดวกเหมือนกันนะครับ หน้าปากทางก็มีวินมอเตอร์ไซค์ เพื่อนๆก็มากันได้นะครับ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนก็เป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากของจังหวัดสมุทรสาครนะครับ วัตถุมงคลของท่านก็ได้รับความนิยมกันมาก เนื่องจากมีประสบการณ์ต่างๆมากมายเป็นที่ประจักษ์แก่ผู้คนโดยทั่วไปนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไป กราบหลวงปู่รอดนะครับแล้วก็จะพาเพื่อนๆเช็คราคาวัตถุมงคลด้วยนะครับว่าราคาปัจจุบันประมาณไหนนะครับ วันนี้เรามีเบอร์โทรของเจ้าหน้าที่ทางวัดด้วยนะครับเผื่อเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาวัตถุมงคล วันนี้ไม่ผิดหวังครับ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับ หลวงปู่รอดท่านเป็นชาวปทุมธานีนะครับมีเชื้อสายเป็นรามัญท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหก โยมบิดาชื่อทองดีโยมมารดาชื่อเกสร เมื่อตอนที่ท่านเด็กๆท่านมีร่างกายอ่อนแอขี้โรคนะครับ บิดามารดาจึงได้นำท่านไปถวายเป็นบุตรบุญธรรมของพระอุปัชฌาย์แค วัดบางน้ำวนนะครับซึ่งท่านเป็นพระเถระที่มีเชื้อสายรามัญ และก็เป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวรามัญในสมัยนั้นนะครับ หลังจากที่บิดามารดาของหลวงปู่รอดได้ยกท่านให้แก่พระอุปัชฌาย์แคแล้วปรากฏว่าหลวงปู่รอดท่านก็เป็นเด็กที่เลี้ยงง่ายหายจากโรคภัยนานา พระอุปัชฌาย์แคจึงตั้งชื่อให้ท่านว่ารอดนะครับ ตั้งแต่บัดนั้นมานะครับ พอท่านอายุได้ สิบสอง ปีก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ศึกษาเล่าเรียนกับ พระอุปัชฌาย์แควัดบางน้ำวนนะครับ จนกระทั่งท่านอายุครบ ยี่สิบ ปีก็จึงได้อุปสมบทที่วัด บางน้ำวน โดยมีพระอุปัชฌาย์แค เป็นพระอุปัชฌาย์และก็ได้รับฉายาว่า พุทธสันโธนะครับ เมื่ออุปสมบทได้ปรนนิบัติรับใช้พระอุปัชฌาย์และศึกษาวิทยาคมต่างๆจากพระอุปัชฌาย์แคนะครับ หลวงปู่รอด เป็นพระที่รักสงบมุ่งปฏิบัติอย่างเคร่งครัด เวลาที่เรียนกับพระอุปัชฌาย์แค คือเมตตามหานิยมนะครับ และก็เกี่ยวกับคงกระพันชาตรี วิชาทำธงไม่ให้ฝนตกแล้วก็ป้องกันฟ้าผ่านะครับ วิชาเสกของหนักให้เบาดั่งปุยนุ่นนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเช็คราคาวัตถุมงคล ยุคปัจจุบันของทางวัดนะครับเพื่อนๆ นอกจากท่านจะเรียนวิทยาคมแล้วนะครับ ท่านก็ยังเรียนวิปัสสนากรรมฐานอีกด้วยนะครับเพื่อนๆ จนเป็นที่ไว้ใจของพระอุปัชฌาย์หลังจากที่พระอุปัชฌาย์แคมรณภาพลงนะครับ ท่านก็ได้รับการนิมนต์จากชาวบ้าน ขอให้ท่านเป็นเจ้าวาดสืบแทนนะครับ ชาวบ้านก็เลื่อมใสศรัทธาต่อท่านมากนะครับ ไปครับเราจะไปชมวัตถุมงคลตอนนี้ผมขึ้นมา ตรงนี้แล้วนะครับ เป็นศาลาที่ให้เช่าวัตถุมงคลก็จะมีภาพ วัตถุมงคลรุ่นต่างๆนะครับ และก็พิธีปลุกเสก จัดแสดงไว้ให้เราชมนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมวัตถุมงคลนะครับ นี่คงเป็นภาพเหรียญรุ่นเก่านะครับ แล้วก็มีการจัดสร้างอยู่เรื่อยๆนะครับนี่เขาก็จะ มีภาพให้เราดูนะครับ รุ่นต่างๆ นี่เป็น รูป หลวงปู่รอดนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เป็นรูปท่าน นี่เป็นพระแบบบูชานะครับ ไม่ติดราคานะครับ เหรียญก็อยู่หนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆ ก็น่าจะเป็นพิมพ์ย้อนยุคนะครับ แต่ก็สวยนะครับ น่าเก็บน่าเช่าบูชานะครับเพื่อนๆ ราคาไม่สูงมากนะครับ นี่ก็หนึ่งร้อยนะครับ ใครสนใจวัตถุมงคลหลวงปู่รอด วัดบางน้ำวนก็ โทรมาได้นะครับ นี่หนึ่งร้อยเป็นครุฑนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังก็น่าจะเป็นครุฑนะครับ เพราะเขาเขียนไว้อย่างนั้นนะครับ ถ้าใคร มีความรู้เกี่ยวกับวัตถุมงคลของ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนก็คอมเมนต์มา บอกมาเล่าให้ เอฟ ซี ฟังได้นะครับ นี่เป็น นี่ก็เหรียญนะครับ หนึ่งร้อยนะครับส่วนมากก็ราคานี้นะครับ นี่นี่เหลือไม่เยอะนะครับ ดูจากในกล่องนะครับ ก็ราคาหนึ่งร้อยนะครับ นี่เนื้อตะกั่วก็หนึ่งร้อยนะครับ นี่ราคาจากทางวัดเลยนะครับเพื่อนๆ สนใจก็อยากเช่าบูชาก็ โทรมาได้นะครับ ก็จะมีไลน์ขึ้น มักก็ราคาหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อย นี่ห้าร้อยรุ่นนี้ห้าร้อย ห้าร้อยนะครับ นี้ไม่ชัดไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับเขาลบ เอาตามที่เราเห็นนะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยหรือว่า อยากได้รุ่นไหนก็โทรมาสอบถามได้ครับนี่ก็สองร้อยนะครับ โทรมาสอบถามทางวัดนะครับเพราะวันนี้ผมลงเบอร์โทรให้นะครับนี้สองร้อย ถ้าผมถ่ายหรือว่าพูดอะไรไม่ชัดเจนเพื่อนๆก็สงสัยก็ ติดต่อมาทางวัดได้นะครับกับเจ้าหน้าที่เราจะให้รายละเอียด ต่างๆนะครับสำหรับวัตถุมงคล ถ้าใครเป็นสาย หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนก็ ติดต่อมาได้นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญพระครูรอด รุ่นมงคลมหาอำนาจพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับเนื้อชนวน ห้าร้อยนะครับห้าร้อยรุ่นนี้เป็นเหมือนลงยาด้วยนะ ก็เป็นเหรียญที่สวยอยู่นะครับ นี้สามร้อยนะครับเพื่อนๆ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดนะครับ ไม่ตัดปีก นี้เนื้อชนวน ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยบาท นี้ก็สามร้อยนะครับเนื้ออัปปาก้าหลังราชสีห์นะครับ รุ่นมงคลมหาอำนาจนะครับ เนื้ออัปปาก้าก็สวยนะครับ นี้ สองร้อยนะครับรุ่นนี้สองร้อยเหรียญ เนื้อทองเหลืองครับเนื้อทองเหลืองจะถูกลงมาสองร้อยนะครับ นี่เป็นเนื้อทองเหลืองก็สองร้อยนะครับ นี่ครับ หลังยันทำน้ำมนต์นะครับนี่สามร้อยครับเนื้ออัปปาก้า รุ่นมงคลมหาอำนาจครับ นี้มีห้าร้อย สามร้อย หกร้อยนะครับอยู่ในตู้นี้นะครับ ห้าร้อย หนึ่งพันก็มีนะครับเพื่อนๆห้าร้อย แล้วก็มีห้าร้อยมีหนึ่งพัน ในในตู้นี้อาจจะเป็นของเก่านะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็โทรมาถามได้นะครับนี่ห้าร้อยเอ้ยพันห้า พันห้าห้าร้อยแล้วก็สองพัน สองพันนะครับ มีสองพันมี สามพันเจ็ดพันก็มีนะเพื่อนๆน่าจะเป็นรุ่นเก่านะ อันนี้เป็นเนื้อชนวนห้าร้อยบาทนะครับแต่อยู่ในกล่องนะครับ นี้นี้หนึ่งพันนะครับเพื่อนๆนี้หนึ่งพัน อยู่ตรงนี้หนึ่งพัน นี้สามร้อย โอ้นี้หนึ่งพันเลยครับหนึ่งพันครับ อยู่ในตู้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เพื่อนๆถ่ายค่อนข้างลำบาก มีหลายคนนะครับถามผมว่าใช้กล้องอะไรผมใช้มือถือถ่ายนะครับแล้วก็มาตัดต่อในมือถือเลยครับเพื่อนๆอุปกรณ์ยังไม่เต็มที่นะครับ <laughs> ต้องขออภัยนะครับถ่ายแบบบ้านๆนะครับถ่ายแบบบ้านๆไม่ได้มีกล้องคุณภาพนะครับ ก็ใช้มือถือเราธรรมดานี่แหละถ่ายครับหนึ่งร้อยนะครับ หนึ่งร้อยนี่ ใช้มือถือธรรมดาถ่าย หนึ่งร้อยนะครับ อาจจะสะท้อนแสงหน่อยนะครับกับตู้กระจก แต่ราคาโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเอามานำเสนอให้เพื่อนๆดู ว่าราคาวัตถุมงคลของทางวัด ก็ราคาจากวัดเลยนะครับก็ประมาณนี้นี่ครับสนใจเช่าวัตถุมงคลก็โทรมาได้ไลน์มาครับ วัด บางน้ำวนนะครับก็ตั้งอยู่เลขที่แปดสิบเอ็ดบ้านบางโทรัตนะครับหมู่ที่สี่ตำบลบางโทรัตอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครจังหวัดสมุทรสาครนะครับ สังกัดคณะสงฆ์มหานิกายนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาติดตามมารับชมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับวันนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ